กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์นายอำเภอวัดโบสถ์และคณะกรรมการบริหารอีกจำนวน 9 คน โดยนางทองหล่อสวัสดิเทพ พัฒนาการอำเภอวัดโบสถ์เป็นเลขานุการ มีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวัดโบสถ์เป็นสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์ปัจจุบันอำเภอวัดโบสถ์มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 1,155 คน และมีสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 68 องค์กร มีสมาชิกที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมดจำนวน 45 โครงการ เป็นจำนวนเงิน 7,585,938 บาท เพื่อให้สตรีอำเภอวัดโบสถ์เข้าถึงนโยบายสำคัญคือ การเข้าถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือ การบริหารจัดการหนี้ที่ดี การเข้าถึงเงินทุนหมุนเวียน เงินอุดหนุน และการเพิ่มจำนวนสมาชิก สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์จึงได้มีการบริหารจัดการดังนี้ ด้านการบริหารงาน มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ 1. มีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน ได้แก่ การเบิกจ่ายงบประมาณให้ถูกต้องครบถ้วน ทันเวลาที่กำหนด มีการบริหารจัดการหนี้ลดลง มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ การเพิ่มจำนวนสมาชิกเพื่อให้สตรีได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ 2. มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมการทำงาน ให้เป็นสำนักงานน่าอยู่ มีการจัดทำแฟ้มเอกสารเป็นหมวดหมู่ เป็นระเบียบ สวยงาม มีการทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันพุธ สนองตอบนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก 3. มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และมีการดำเนินงานตามแผน 4. มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการแก่สมาชิก และผู้มาติดต่องาน โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่ไว้บริการทุกวันในเวลาราชการ 5. การเพิ่มบริการที่มีคุณภาพด้วยการออกให้บริการนอกสถานที่ 6. มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เช่น การตั้งกลุ่มไลน์ Facebook เป็นต้น 7. มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานภาคี และองค์การสตรีทุกระดับ 8. มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ การเบิกจ่ายงบประมาณ รวดเร็ว ถูกต้อง เบิกจ่ายไปตามเป้าหมายที่กำหนด ในปีงบประมาณ 2564 อำเภอวัดโบสถ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดพิษณุโลก เป็นจำนวนเงิน 2,113,550 บาท ซึ่งแยกเป็นงบบริหารจำนวน 136,350 บาท เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 1,800,000 บาท และเงินทุนอุดหนุนจำนวน 177,200 บาท ขณะนี้อำเภอวัดโบสถ์ได้มีการเบิกจ่ายครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อย คิดเป็น 137.75% เนื่องจากได้รับเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้นอีก 800,000 บาท ด้านการพัฒนาระบบ มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์เดือนละ1ครั้ง การเพิ่มจำนวนสมาชิกยังคงมีการรับสมัครสมาชิกเพิ่มอย่างต่อเนื่อง โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านการประชุมทุกระดับ และผ่านสื่อทุกช่องทาง มีการออกแบบกระบวนการในการพิจารณาเงินทุนหมุนเวียนให้รัดกุมรอบคอบ เพื่อลดปัญหาการเป็นหนี้ค้างชำระ อำเภอวัดโบสถ์มีการบริหารจัดการหนี้ที่ดี ไม่มีหนี้ค้างชำระ โดยได้ดำเนินการตามหลัก3ต่อ เป็นแนวทางในการบริหารจัดการหนี้ ประกอบด้วย 1. ตรวจสอบ โดยดำเนินการตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ได้แก่ การตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิก การดำเนินกิจกรรม การเขียนโครงการให้ถูกต้อง การจัดทำสัญญา การใช้เงินกู้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ การจัดทำทะเบียนลูกหนี้ การจัดทำแผนบริหารจัดการหนี้เป็นต้น 2. ติดตาม ให้ความสำคัญในการติดตาม เยี่ยมยาม ถามไถ่ อย่างต่อเนื่อง ทั้งเงินทุนหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เก่า ลูกหนี้ใหม่ และเงินอุดหนุน โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล เทศบาล เพื่อช่วยแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ 3. ตักเตือน หากมีหนี้ค้างชำระ จะติดตามถามไถ่และประสานทางโทรศัพท์ทำหนังสือแจ้งเตือนเป็นระยะ โดยดำเนินการตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน รายงานจังหวัดทราบตามลำดับต่อไป ด้านการพัฒนาคน 1. เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้มีการจัดให้มีประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจในการดำเนินงาน สร้างการรับรู้ทั่วทั้งองค์กร 2. สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้มีการติดตามส่งเสริมสนับสนุน เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มีการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน มีการคัดเลือกครัวเรือนต้นแบบที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีการคัดเลือกกลุ่มอาชีพดีเด่นระดับอำเภอ ที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี 3. คณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล เทศบาล จัดมีการประชุมอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ในด้านการจัดประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ และเทคนิคการพูดนำเสนอผลการดำเนินงาน มีการคัดเลือกคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับอำเภอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน และเนื่องจากในปัจจุบัน สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงระบาดอย่างรุนแรงและเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อำเภอวัดโบสถ์จึงได้มีการจัดทำโครงการ วิถีใหม่ปลูกผักปลอดภัย สุขใจแบ่งปัน เพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผลการขับเคลื่อน การน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนการปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ เทศบาล เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการสร้างคลังอาหาร ให้เกิดขึ้นในทุกชุมชน เกิดชุมชนเกื้อกูลและแบ่งปัน โดยมีการปลูกผักสวนครัวบริเวณริมถนนสายหลักของหมู่บ้าน 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ ระยะทางยาวประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทำให้อำเภอวัดโบสถ์มีถนนกินได้ทั้งหมด 7 สาย จากการบริหารจัดการของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ครบถ้วนทุกด้าน ทั้งในด้านการบริหารงาน การบริหารงบประมาณ การพัฒนาระบบงานและพัฒนาคน ด้วยความมุ่งหวังให้สตรีอำเภอวัดโบสถ์มีความมั่นคงทางรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมทั้งมีบทบาทในการนำทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองในชุมชน การทำงานใด ๆ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ควรอย่างยิ่งที่จะตั้งเป้าหมาย ขอบเขต และหลักการไว้ให้แน่นอน เพราะจะช่วยให้สามารถปฏิบัติมุ่งเข้าสู่ผลสำเร็จได้โดยตรง และถูกต้องพอเหมาะพอดี เป็นการป้องกันและขจัดความล่าช้า ความสิ้นเปลือง ความเสียเปล่า ทุกอย่างได้อย่างสิ้นเชิง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในพระราชพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 17 กรกฎาคม 2530
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอมโหมกายใจ